ที่บ้านกู อ้าว ชิบหาย กูหลุดเหรอ เฮ้ย เฮ้ยทำไมพี่แจ๊คกับนบหลุดคู่เลยวะ <laughs> เดี๋ยวกูคือพุ่มไม้ คือไปหวัสดีค่ะโยโตะอ้าวเธอ เดี๋ยว <laughs> มึงคนเดียวเหมือนกันเหรอ กูรวมกรุ๊ปด้วยดิ เดี๋ยวกูให้อ่างเปาอันนี้เอาไปอ่ะเธอได้เกอร์ม่วงเอาป่ะอ๋ออีนี่สตาร์ททองของมานี่อ่ะเธอเอาขึ้นไปอ่ะไปเพื่อนกันอ่ะแล้วกู mark ทำไมเพื่อนไม่เห็น
อีดอกสารสัมพันธ์ไมตรีเวอร์
ตอนนั้นไม่ตีอยู่ตอนนี้ จิ้ม จิ้ม
ออก
อุ้ยอุ้ย
หมุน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 โอ๊ยโอ๊ย
มุยมุยจะตาย ที่ไหนวะ
ไม่เอา
อุ้ยแตกว่ะ
ไม่รอดค่ะ
เออ เออเอออ่ะ
ตายอยู่ไป
ไม่ตายไม่ตายนกไม่ตายอ้าวกูตายก่อนนกไม่ตายแต่กูตาย
อ้าว
แม่งเอ้ยจะอันติก็ลีลาอีกชื่อผียีดอกทอง
ไป
ไม่ตายไม่ตายนกไม่ตายไม่ตายนกไม่ตาย อ้าวกูตายก่อนนกไม่ตายแต่กูตาย
อ้าว กว่าจะไล่รำเสร็จ
กว่าจะหมุนตัวทีนึง
<laughs>
กูก็
เลิศ
ไม่ตายหรอกกูตายแทน โอเคไปไหนอ่ะไปไหน
ไปเดี๋ยวก่อนจะไปกุญแจอ่ะโอ้โห
ไปขั้วโลกเหนือเนี่ย
โอ้โหกุญแจโอ้โหกลับไปคิด
กุญแจไว้ โอ้ยอีห่านี่ก็อยู่ไกลจนมึงถอยไปเรื่อยๆหรือเปล่าวะเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวผมตามไปฮิวแป๊บนึง <laughs> ตายคู่ก็นอกวง
ไปถึงไอ้ กูว่ากูตายแน่
ไม่ตายพี่แจ๊ดคิดมาก
กูตายแน่
ว้าวพี่ใจคิดมาก
นั่นไงตัดเลือดแล้วหนึ่ง ลาก่อน
มากไม่ตายหรอก
เดี๋ยว
กูตายแน่เลยกูตายแน่เลยอ่ะ
ลาก่อนนะพี่แจ๊
มาแล้วพี่แจ๊ดไม่ตายหรอกผมกำลัง
ตายแน่
อุ้ยมุย
มา
ๆแล้วมาทำอะไรได้ผมถามหน่อย
มุยไปมุยอันสีขาว
ตายไม่ตายไม่ตายคนเดียวหรอก
ไม่มีนะเงา
โดนตัดเลือดแล้วโดนตัดเลือดแล้วโดนตัดเลือดพี่แจ๊ดเลือดโดนตัดเลือด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตัดเลือด
โอ้ย
แล้ว
โอ้โหยังไม่ขึ้นเลย
พี่แจ๊ดแล้ว
โอ้โห
มวยแต่บอกมุยไม่ตายไงต้องชุบแล้วแหละมุยอย่าไปไกลจากพี่นะ
ดู
มุยพี่จะตายตรง
พี่แจ๊ดผมก็ช่วยยังไม่ขึ้นแล้ว อยู่นู่นพี่แจ๊ดวงอยู่ข้างหน้านู่นแต่วงกำลังจะบีบแต่วงกำลังจะบีบ
ฉันประจำพวกเธอ
อย่ามุยสายหน่อยสาย
สายแล้วเอ่ยแหละ
ผมจะเอาใส่มาจากไหน ลาก่อน
พี่โยนเกม
งั้นเดี๋ยวผม
อุ้ยขอชุดเดียวกันนะมุย
เดี๋ยวให้ทุกคนมีแต่ชุดชาวบ้านอะขอโทษนะ
มุย วายมุยวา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 ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
วายวาย
รอคนส่งเงินมาซื้อชุดให้อยู่
โอ้ย
แต่อย่างน้อยก็ท่าเดียวกันนะท่าเดียวกันนะ
แบบชาวบ้านมากเลย
ท่าเดียวกันอยู่นะถึงชุดพวกหล่อนสูงส่งขนาดไหนแต่พวกหล่อนก็มีกริยาท่าทางเหมือนกับฉัน อ่ะ
ตายแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปกินเจ๊อ่ะ
เอาใครจะ
ไปหนึ่งนะ
คุณบล็อกได้คุณบล็อกได้ไงไม่รู้
อันติมาแล้วอันติมาแล้ว
อุ้ยพี่แจ๊ค อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำมันตีนะ
อ่ะ
ตายโอเค
ไม่ตายไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก กูไม่ตายหรอก
โอ้ยมันตัดอุ้ย
ไอ้บอสบอสบอสเคยว่าบอสบอสบอส
อ๋อ อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
บอส
อ๋อไม่ตายไม่ตาย ไม่ตาย
อ๋อ
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ผมตายนี่ผมตายนี่ผมตาย
แกแกแน่
บล็อกได้ค่ะดูบล็อกได้ค่ะดู
ไม่อันติ
Why you bully me?
อุ้ยไม่อันติ
ระเบิดเพียง
พี่แจ๊ด
อุ้ยอุ้ยมุยมุยมุยอันติ
พี่แจ๊ด พี่แจ๊ดไม่ตายพี่แจ๊ดไม่ตาย
โอเคกันได้กันได้กันอยู่ได้อยู่ ขอเป็นแหลกเป็นแหลก ตัดนะเอ้ยเอ้ยจะแก้ไป
ใครจะตายบอกนะเอ้ยแข็ง
ตาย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 
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งพี่แจ๊ดขอรับแป๊บนึงขอรับก่อนโอเค
แน่ตายแน่ ตายแน่ตายแน่
ผมไม่ตายพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดไม่ตาย
โอเค โอเคไม่ตาย
อีกทีหนึ่งพี่เฉินตาย
สวยครับ กูไม่ตายค่ะอ้าวกูตายแล้ว
อ้าว
อะไรนะพี่จะทำอะไรอ่ะ
ไม่แต่จะเกิดอีเลยอีดอกเนี่ย
โอ้ยฟินิกซ์ลัดบูทโอ้เดี๋ยว
อ้าวตายแน่กูว่าตายแน่
ไม่ตาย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 
เดี๋ยวไปเก็บพินิพัททีเนี้ย
เชื่อมาเชื่อมาเชื่อมาเชื่อละ
ไม่ตายไม่ตายผมมีโล่แบบโล่ตึงมากโล่ผมตึงมากเฮ้ย
คนหรือบอทคนหรือบอท
เหมือนจะคนนะมันหาย
กำแพงว่าไปดูดิ
เออ
นี่
น่ะ เวอร์เวอร์อันนี้เวอร์ละ
บอทปะ
ดูแป๊บ ไม่รู้อะ
เวอร์ ว้าบปั๊บลาดหนึ่ง
ไม่รู้อะดูไม่ออก
เรียกมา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 
จริงอยู่ หมดแล้วกูซ่อมโชว์ด้วย
เออมา
มาแล้วมาแล้ว
มาวะมาวะมา
ไม่โดนจับค่ะไม่โดนค่ะไม่โดนจับค่ะกระโดด
เออ
เข้าเลยเข้าเลยมวยเข้าเลยเข้าเลยมวยเข้าเลย
โอ้อ้าว อะไร โอเคใกล้ไปใกล้ไป
ไม่ตายค่ะไม่ตายค่ะ
ไปไหนครับไปไหนครับอาป้าครับอาป้าครับป้าป้าครับอาป้าครับ
มึงจะไปไหน โอ้ยโดนบล็อกโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยแต่ไม่ตายค่ะทำไงดีอะ
เกือบแล้วไม่ตาย
โอ้ยมึงโดนวงอะว้าแย่จัง โอ้ยมึงแปลงร่างกูไม่เล่นกับมึงแล้วไปแล้ว
ไปนี่ไปนี่นี่นี่เซต้าเซต้า
โอ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยอันนี้เหมือนจะคนเหมือนจะคน
มาอยู่เฉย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 
ได้
เลยสู้เลย
ต้องผม
โอเค
โอเค
จะจับอุ้ย
กูบล็อกได้แล้วก็เข้าไปของมึงด้วย
เออ
มวยเข้าไปมวยเข้าไปเดี๋ยวแป๊บนะ
อีกแล้วเหรอ
เออ
อีกแล้ว
ให้มันโดนวงจนมันเครียดแค้นเหลือเกิน
ไป
อ๋อมันแย่โอ้ยอีพวกนี้เล่นวงว่ะ
ใช่เข้าแล้วบอกนะเข้าแล้วบอก
เออมุย
เข้าเลยเข้าเลยมวยเข้าเลยเข้าเลยมวยเข้าเลย
โอ้อ้าว อะไร โอเคใกล้ไปใกล้ไป
ไม่ตายค่ะไม่ตายค่ะ
ไปไหนครับผลวงต่อ
อีกแล้วอีกแล้ว
ดีแล้วเหรอ
นั่นแหละเข้าเลยเข้าเลย
นี่
เราเกะกระโปรงเอาเลย
โอ้ย15,000เหลืออยู่พี่แจ๊ด15,000เหลืออยู่
ซื้อเขาไป
เราก็จะไอเอาใช้ให้หมดจ้า
แย่แล้วออกซ้ายเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องเข้านอกวงเรา
ตอนนี้
นบ เร็วเร็วอีกอันใบหนึ่งมาแล้วเราต้องเก่งกับวง
เฮ้ย
เราต้องกิ่งหัววง
เร็ว
จริงเหรอ
พี่ฟินิกอยู่ไหน
พี่อยู่ใต้ตีนพี่สวยไงอยู่ใต้ตีนพี่สวยโอ้ไปสองที่สองที่บอกกันอยู่บอกกันอยู่
เอาตี
ขอทำของวงแป๊บนึง
พายค่ะ
รอดเออรอด
มา
รอด รอดโอ้ยกระโดดไปแล้ว
มานี่
เจ๊เดี๋ยวฮิวให้เจ๊เดี๋ยวฮิวให้ไม่ต้องห่วงเจ๊มาขโมยของออโต้มาสู้กันอยู่มาสู้กันต่อเจ๊หนูเจ๊รอด
ไปหนึ่งนะเจ๊ไปหนึ่งนะเจ๊
ว้าวเจ๊
พี่ปุ๊ง
โอ้ช่วยด้วยรูปร่างเกาหลีอ้าว
พี่ปุ๊งโดน เอาเลย
ตายเลยจะตายเลยจะตายเลยจะตายเลยตายเลยแหละผมมาเลยผมมา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ผมมารอดตีมาเกียตีผมมา
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเกียตีมาเกียตีก่อน
บอกได้
เอาเลยเอาเลยของแกนะ ของซ้ายของซ้ายของซ้ายเก็บแล้วเก็บแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เจ๊รอดแทง
เออ
Xin chào xin chào นะ
เขาบอก hello
Hello
ช่วง พบปะ
I play not very good นะ
เออ I play not very good นะ
You carry me นะ You carry me โอเค
เขาบอกให้แชทนะ
เขาฟังไม่รู้เรื่องหรอ
หรือว่ามีคนฟัง
เขาไว้แชทอะ
เขาบอกแชท please อะ
Chat please.
Chat please.
โอเค Chat is slow but talk is fast, you know.
But I understand.
โอเคโอเค
เออเขาซื้อได้หนึ่งคนคิดว่าเขาจะชุบใครพี่แจ๊ด คิดว่าเขาจะชุบใคร
Who will you shoot?
ถ้าเกิดว่าเขาเลือกผมนี่รู้เรื่อง
And which river is
วิทย์อยู่เด้อ รู้เลย
Why is
รู้เลยรู้เลยนะหมายความว่ายังไง
You know I'm sorry.
อยู่ในที่
บังอาจยิงเข้าเลือดเหรอ
มันเล็งอยู่เอ อ โอ้ไล่มันไล่มันพี่แจ๊ดเดี๋ยวกินให้กินให้กินให้พี่แจ๊ดอย่าเพิ่งตาย
โอ้อะ กินหน่อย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 จะตาย
แป๊บนึงเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นแป๊บนึง เพิ่งตื่น
กินหน่อยกินหน่อย
โอเคเกือบตายแม่งเอ้ย
รอดอีกอีกอีกเอาอีกเอาอีก
แป๊บนึง
โอ้ยโดนบล็อกเฉยเลย โดนถีบตายเลย
พี่เอา ไหนแป๊บนึง
กิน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 
อีพวกสารเนชูพวกนี้นี่
คุณอาจิบานะทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับ เชื่อเพื่อนก่อนเชื่อเพื่อนก่อน
สารเนโชนะมึงเนี่ย
เออเชื่อเพื่อนก่อนเลิศเก่งมากเพื่อนเก่งมาก คุณกับผมไม่ใช่พวกเดียวกันหรอกเหรอ
โอ้แปลงร่างกันเลย บวกกันเลยพี่แจ๊ดวิ่งก่อน
เอาเลยเอาเลย กินหน่อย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 โดนตัดเลือดโดนตัดเลือด
โดนตัดด้วยโดนตัดด้วย
โอ้โอ้โอ้เออ
พี่แจ๊ด พี่แจ๊ด แพ้ท้องเหรอ
เกือบตาย
โอ้ยตีใหม่อันนี้ตีอ้าวที่เดิมนี่หว่า ตายไหมตายไหมตายพิษตายพิษตายพิษให้หน่อยตายพิษให้หน่อยเออตายพิษ <laughs> ติดพิษกูตายติดพิษกูตายซะ เลิศ <laughs> โอ้โอ้โอ้
โอ้เอาอ่ะ
โอ้
โอ้ยนก
โอ้ผมตายผมตายผมตาย
ตายไหมมุย
ไปหนึ่ง
หนูรัตยังมีชีวิตอยู่
บอกได้นะคะพี่ขา โอ้ยโอ้ยจะตายอีกแล้ว อุ้ยตายมันชิบหายตายวงอ๋ออ๋อโดนอ๋อ อ๋อ อ้าวตายหมดเลยดีกว่า กูก็ลนตั้งนาน
เออชนะเฉย
ตายหมดแล้วแบบอ๋อโอ้ยจะตายจะตายอ๋ออ๋อ กับตัวอะไรโอ้ยทรายเหมือนกันไอ้เวท กูระเบื่อทรายจริงๆ ไอ้ ติดตายกูไปนะ เลิศ โอ้โหมันตามอีกแล้ว บอกได้ครับพี่อุ้ยแม่งสะบัดอีก อุ้ยมีแย่แล้วโดนใบนานด้วยโอ้โหโอ้โห โอ้ ปาฏิหาริย์ร้านของชำคุณโทมิยะกูเก่งโคตรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเต้นตึกตักเลย